สวัสดีทุกคน ผม เอ็นยูอาร์ กลับแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ที่ผมหายไปนาน ไม่ใช่เพราะว่าอะไรนะครับผม เพราะว่าผมไปทำงานให้บุคคลคนหนึ่งมานะครับผม
Nope.
ก็คือ Selectz Ps นะครับผม ว้าวตบมือ ซึ่งงานเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับ Selectz Selectz ff นะครับผมอ่าผมได้ไปทำงานชิ้นหนึ่งมานะครับผม เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูดีกว่า ว่ามันจะอลังการโบเบสเลเตเตขนาดไหนครับผม เชิญชมได้เลยครับ ตลกนะครับ ตลกไม่ใช่นะครับผมยังไม่ได้ import นั่นเอง งานชิ้นนี้ที่ผมทำนะครับผมเป็นการทำแอนิเมชันนะครับผมของผู้ก่อตั้ง Perfect Shot นั่นเองครับผม โอ้ ภูมิใจหลายเด้ออีล่าน้อย <laughs> ก็เป็นการทำแอนิเมชันนะครับผมเล็กๆน้อยๆเนาะของช่องผมเองนะครับผมถือว่าเป็นความภาคภูมิใจที่ทำให้คนดังอ่ะเออคนดังมาแบบเออให้ทำให้นะครับผมเออก็โอเคนะครับผม ถือว่าผมว่ายังไม่สุดว่ะ skill ผมยังไม่สุดว่ะตรงเนี้ยนะครับผมเดี๋ยวผมไปดูดีกว่าไฟล์ที่ผมเก็บไว้นะครับผมสักครู่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ก็นี่เลยนะครับผมอ่าผลงานที่ผมเริ่มทำกับ Selectz ครับผม ซึ่งพี่ Selectz ของเราเนี่ยเป็นคนออกแบบนะครับผมเป็นสถาปนิกเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู เป็นไง เทปะล่ะ ยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะ เอาไปอีกรูปหนึ่งไง ผมก็ร่วมกันออกแบบอะ create มันขึ้นมานะครับผมคือแบบสุดจริง อยากได้อะไรก็ใส่ให้หมดเลยอะเต็มที่นะครับผม <laughs> ก็ขำๆกันนะครับผม ซึ่งอ่า Selectz นะอยากได้แนวแบบว่าเป็นแก๊งแนว จี ที เอ นั่นเองนะครับผมเป็นแบบท่ายืนแบบ จี ที เอ นะอ่าเดี๋ยวผมให้ดูปึ๊บแผนกล้องมาตรงนี้เห็นไหมอ่ามีใครบ้างในนี้ครับผมมีอ่า อายูนะครับผม อายูเคเนาะแล้วก็มีใครอ่ะพี่อินดาฟนะครับผมแล้วก็โบเคนนะครับผมที่นั่งอยู่เนี่ยเป็นนายนี่นะครับผมนี่นี่เป็นโจ๊กเกอร์นะครับผมนายนี่แล้วก็แล้วก็ตัวนี้เป็น Selectz นั่นเองนะครับผมแล้วก็คนนี้เป็น k2j นะครับผมอันนี้คือมันมันเคนะครับผมมันเคแล้วก็คนที่นอนอยู่เนี่ยน่าจะเป็น Impact นะครับผม <laughs> ก็ประมาณนี้ครับผมที่อ่าร่วมคิดๆกันมานะว่าจะเอาใครเข้าบ้างนะครับผมเป็นผู้ก่อตั้งร่วมก่อตั้ง Ps รุ่นแรกๆนั่นเองนะครับผมอ่าเทพจัดนะครับผม <laughs> ไม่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 ได้หมายถึงทำผมทำเทพนะหมายถึงแบบเอ่อการออกแบบของ Selectz อะเออมันมันมันเจ๋งนะมันมันดูเท่นะดูดิ ที่ร่วมคิดเนี่ยเพราะว่าเป็น อยากเอ่อ Selectz เขาอยากได้แบบแนว จี ที เอ มากกว่านะครับผมผมก็เลยอ่าโอเคจัดให้ครับผม ส่วนมากเนี่ย Selectz เป็นคน เขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นคนหาหาเขาเรียกว่า reference มาให้นะครับผมว่าอยากได้ประมาณไหนอะไรประมาณนี้ผมผมก็ค่อยๆทำนั่นแหละเออ ซึ่งตรงนี้มัน export มาแล้วสีสีมันน่าจะอยู่ไม่ครบนะครับผมเพราะว่าผมได้ export ไปแล้วแล้วก็ตอนนี้มันผมลง Windows ใหม่ด้วยเห็นไหมเป็น Windows สิบเอ็ดนะครับผมทำให้สีของงานเนี่ยมันหายไปบางส่วนนะครับผมเนี่ย ก็เหลือเท่าเท่าที่เห็นเนี่ยครับ <laughs> เห็นไหมอาการแหลกๆอ่าในโปรเจกต์นี้ผมทำประมาณน่าจะ นานนะครับผมว่า สองสาม วันนะครับผมเพราะว่า หนึ่งเลยคอมช้านะครับผมสองเลยขี้เกียจนะครับผมสามเลยก็ ไม่รู้อะไม่รู้จะทำอะไรต่อไม่รู้จะวางอะไรยังไงนะครับผม เออแล้วก็ Selectz มาช่วยวันสุดท้ายครับผมก็ทำให้โปรเจกต์นี้มันเสร็จนะครับผมอยากให้ขยับแบบนี้แบบไหนนะครับผมท่าทางก็ Selectz เป็นคนจัดท่าทั้งหมดนะครับผมผมก็มีหน้าที่แค่ขยับตามใจแกนะครับผมอ่า <laughs> ก็ถือว่าเท่นะเดี๋ยวไปดูคลิปที่ Selectz เขาลง TikTok หน่อยดีกว่านะครับผม Let's go ไปดูกันเลย
Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็น fam ยิงของมึงแตกแบงแบง P S กูมาแรงออนเธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบแกงแกงกูอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเพื่อนในความจริงไม่หมดและมืดมัวแต่ P S กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็น fam ยิงของมึงแตกแบงแบง P S กูมาแรง
อ่าก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าผมยังทำไม่สุดเว้ยผมยังทำไม่สุดนะครับผมผมว่ามุมกล้องของผมมันไม่ smooth นะครับผมมันไม่ smooth นะอันนี้ผมต้องแก้ไขนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ เอ่อการเล่นมุมกล้องนะครับผมอันนี้ผมเล่นไม่ค่อย flow นะครับเล่นไม่ค่อยลื่นเล่นไม่ค่อยไหลเท่าไหร่หรือว่าเล่นไม่เป็นด้วยนะครับผม มันจะขยับเลื่อนไปตรงไหนเนี่ยอันนี้ผมก็ยังไม่เขาเรียกว่าไงยังไม่ยังไม่เก่งในด้านของการเล่นกล้องนะครับผมการซูมเข้าซูมออกหรือว่าการ อ่า การล็อกล็อกสเกลนะครับผมการล็อกสเกลหรือว่าการอ่าทำให้หน้าชัดหลังเบลอนะครับผมแล้วก็การเขาเรียกว่าไงมุมกล้องต่างๆเออเอาจริงๆผมยังไม่ยังไม่ค่อยเก่งนะครับผมอันนี้ผมต้องไปดูมาอีกทีนึงอ่ะอ่าเดี๋ยวผมให้ดูท่านผู้ชมมุมกล้องที่ผมเล่นเนี่ยอ่าอันนี้ผมทำตามใจของ Selectz เลยเพราะว่าผมเล่นกล้องไม่ค่อยเก่งนะครับผม <laughs> อ่าก็ประมาณนี้ครับผม ฉากแรกเนี่ยจะไหลไปทางขวานะครับผมจะเห็นว่า Impact ยก ยกส้นติ๊กขึ้นมานั่นเองนะครับผมเนี่ยก็ประมาณนี้ครับผม อ่าก็ไหลไหลไปเนี่ยตรงนี้มันไม่ค่อย smooth อะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าเป็นที่ผมตั้งค่าไว้ตอน render หรือว่าเป็นที่มุมกล้องกันแน่นะครับผมสังเกตได้ว่า เอฟ พี เอส ตรงข้างๆเนี่ยของผมมัน ยี่สิบ กว่าๆเองอะเออซึ่ง คอมผมยังไม่ค่อยแรงนั่นเองนะครับผม <laughs> แค่ render แค่นี้ก็โอ้โหไปโคตรนานแล้วท่านผู้ชมถ้ายิ่งระดับแบบ High Quality เนี่ยผมว่าคอมผม render เป็นชั่วโมงนะครับผมเป็นวันอะเออจริงๆมันไม่ไหวนะครับผม อ่านี่ประมาณนี้ครับหลักๆก็ประมาณนี้เนาะ อ่ นี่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 มีออดี้ตรงนี้ครับผมมีออดี้นะครับผมมีกล่องกล่องตั้งนะครับผมแล้วก็มี อ่าก็เอ่อ เอ็ม พี เอ็ม พี เอ็ม พี สี่ นะครับผม เอ็ม พี สี่ แล้วก็มี map map Free Fire ตรงกลางนี้ครับผมถ้าใครสังเกตในคลิปเนาะจะเห็นว่ามี map Free Fire ตรงกลางนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีออดี้ตรงนี้อีกคันหนึ่งเนาะกำลังหมุนอยู่นะครับผมนี่กำลังหมุนอยู่นะท่านผู้ชมนี่นี่กำลังหมุนอยู่แล้วก็มีกองเงินนะครับผมกองเงิน ตกอยู่นะครับผม อ่า modern จัดๆอะ <laughs> modern จัดๆอะ โอเคความรู้สึกหลังทำงานนี้ก็รู้สึก สนุกอะเออสนุกด้วยดีใจด้วยครับที่ได้ทำกับ อ่าคนดังเนาะเออผมดีใจที่ได้ทำกับคนดังแล้วก็ดีใจที่แบบ อ่าได้มีผลงานอยู่ใน TikTok ของเขาอ่ะเออผมก็อยากมีแบบเขาเรียกว่าไงผลงานไปโชว์ในที่ต่างๆนะผมว่ามันดีใจเนาะมันดีใจ <laughs> เออก็ก็ดีใจแหละไม่มีอะไรมากแล้วดีใจสุดๆนะครับผมที่ได้ทำให้นะครับผมอ่าแรกๆผมก็ไม่รู้หรอกว่า เป็นเขานะครับผมจริงๆอ่ะเออมี มีเขาเรียกว่า <laughs> มีเพื่อนมีน้องของเขานะครับผมทักทักผมมาว่าทำแอนิเมชันหน่อยนะผมก็ไม่รู้ว่าเออทำทำหน่อยทำทำก็โอเคโอเครับๆนะครับผม แล้วก็ไปคุยกันใน Discord นะก็ Discord ของ Selectz ก็ผมก็แปลกใจนะว่าเฮ้ยทำไม Discord เนี่ยมันชื่อคุ้นๆนะแบบมันมีทั้งนายนี่มี k2j มี indafz มีแบบทุกคนอยู่ในนั้นอ่ะเออ แล้วก็มี Selectz นะผมอยู่ในห้องแล้วก็ Selectz ก็เปิดไมค์มาผมก็ว่าเฮ้ยทำไมเสียงมันคุ้นๆวะเงี้ยก็ประมาณนี้แหละ <laughs> ก็ดีใจแหละเออแรกๆผมแบบอุ้ยเขินอะเขินแบบเขินเชี่ยๆนะครับผมเออแล้วก็คุยไปคุยคุยกันไปคุยกันมาผมก็ ไม่ได้ไม่ได้เก่งอะไรนะเพราะว่า Selectz ก็เป็นคนแบบ friendly นะครับผม friendly เป็นคนใจดีนะครับผมเป็นคนใจดีอีสปอร์ตมากๆเลยครับผมใครที่ ปั่นๆแกหน่อยก็เออไปดู stream แกได้นะครับผมใน Selectz นะครับผม <laughs> Selectz ในเพจ Selectz นั่นเองนะครับผม เป็นคนปั่นๆคนหนึ่งอ่ะเออ friendly นะครับผมขี้เล่นด้วยนะครับผมเป็นคนชอบเล่นมุกนะครับตลกปกฮาเออเป็นคน friendly คนหนึ่งนะครับผมถือว่า เออผมว่าครอบครัว Ps เนี่ยเป็นอะไรที่อบอุ่นนะครับผมอันนี้ยังไม่ได้ยังผมยังไม่ได้ไปสัมผัสนะหมายถึงสัมผัสด้วยตัวคนเดียวเนี่ยแบบ เออพูดคุยกับโอเคอ่ะเออมันโอเคอ่ะคุยสนุกอ่ะเออง่ายๆคุยสนุกอ่ะ อ่าวันสุดท้ายที่ผมจัดจัดท่าเนี่ยผมอยู่กับ Selectz ประมาณเออไม่รู้อ่ะตั้งแต่ กี่โมงอ่ะตั้งแต่บ่ายบ่ายนะผมยันยันแบบเย็นอ่ะตอนเย็นเลยอ่ะเออจน Selectz ขึ้นไป stream อีกรอบนึงอ่ะเออผมก็คุยกันสนุกดีนะครับผมสนุกดีสนุกดีถือว่าโอเคเลยนะผมดีใจมากๆที่ได้ทำผลงานนี้ให้กับ Selectz นะครับผมผมขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับผมที่ อ่า มองเห็นช่องเล็กๆช่องนี้นะครับผม <laughs> ขอบคุณจริงๆครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมผมขอโทษด้วยที่ผม หายไปนานนะครับผมซึ่ง อ่า เขาเรียกว่าไงอะท้อก็ท้อนะแบบ ไฟมันมาแล้วไฟมันวูบอะเข้าใจปะเออ <laughs> เขินว่ะเอ๊ะไม่พูดแล้วไอ้สัสนี่เนี่ยใส่มงกุฎมา Selectz เนี่ยเติมเขาเข้าไปเนี่ยมา Selectz เลย เอฟ ซี นะครับ love you จุ๊บจุ๊บโอเคบ๊ายบายไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมผมจะกลับมาลงคลิปแล้วเนื่องจากผม ร่างกายผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ผมเลยพักไปวันหนึ่งนะผมขอโทษด้วยที่ลงคลิปคลิปช้านะครับผมขอโทษด้วย พูดเร็วอ่ะอืม โอเคไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เหมือนเดิมนะครับผม see you again tomorrow next week next day next year นะครับผม เอ็นยูอาร์ ไปเลย ปิ้ว
Biatch, I am not a psycho.